สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเมลอนบักแตงโมนะครับทุกคนวันนี้เราจะไปเล่นทะเลในสหรัฐ ohio นะครับวันนี้ผมก็เตรียมรถมาแล้วนะครับหันไปดูสิว้าวนี่เห็นไหม เห็นไหม รถของผมผมจะไปเที่ยวไงล่ะ เริ่มกันได้หรือยังแต่ผมจะไปเลยละกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาวับ ตอนนี้ผมก็มาขับรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยข้างหลังผมนั่นก็คือ ใช่แฟนสีฟ้านะ ผมจะไปหา ฉันจะไปแล้ว ลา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 30 นาทีผ่านมา โอเคไหนๆก็มาถึงแล้ววันนี้ฉันเตรียมพร้อมมามากเลยเดี๋ยวฉันจะไปเอาวันนี้ก่อนนะเสื้อฮู้ของฉันไม่ใช่สีกางเกงของฉันฮ่าฮ่าฮ่านี่ไงฉันเจอของมาแล้วแล้วฉันก็จะใส่มัน มาใส่มันหน่อยสิ ว้าวฉันรู้สึกสบายตูดมากเลย โอ้มีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยดูสิเขากำลังทำอะไรอยู่คนอยู่น่ะเฮ้ยกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงด้วย โอ้ไม่อะเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะไม่ต้องไปสนเขาเราไปกันดีกว่า เฮ้ยสวัสดีนะไปทำอะไรกันอยู่นะฉันจะฆ่าหมอนั่นไอ้หมอนั่นยืมโทรศัพท์ฉันก็ไม่คืนนายนี่แหละยืม ตังของฉันน่ะอย่าโม้เพื่อ โอ้ไม่ฉันไม่อยากอยู่กับคนพวกนี้เลยฉันไปดีกว่าอ้ว ทีนี้ฉันก็มาเล่นกันดีกว่าโอเค ผมเตรียมแล้ว ว้าวดูสิสหรัฐ ohio มีน้ำกดใหญ่มาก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 เลย ว่ามันยาวมากๆเลยอ่ะ มันใหญ่เนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวฉันจะกระโดดไปแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวฉันไปตั้งหลักจะไปตั้งหลัก ว้าวว้าวเกือบแล้วเกือบแล้ว ฉันจะตั้ง3 2 1ไปยูฮูมันจูมาเลย มันสบายจริงๆเฮ้ยนอนสบายจังๆเพื่อเล่นสนุกจังเลย มันก็เล่นสนุกมากๆเลย โอ้มันอะไรน่ะนั่นมันศพใครน่ะว้าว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 มันคืออะไรน่ะมันคืออะไรอ่ะว้าวว้าวว้าวมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งหลักดีๆก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรเมื่อกี้ มันคืออะไรเมื่อกี้ศพใครเนี่ยมันนี่มันศพบักอะไรนะจำชื่อไม่ได้ <laughs> มันชื่ออะไรอ่ะ มีคนตายแถวๆนี้เดี๋ยวฉันไปแจ้งตำรวจเอ้าฉันลืมเอาโทรศัพท์มาอ๋อโอ้ชูลี่ ฉันต้องไปกลับเอาโทรศัพท์ที่ตรงนู้นต่อแหละ ก็จะฆ่า เอาใหม่นะว่าฉันไม่ได้เอาโทรศัพท์มาฉันอยู่ที่บ้านโทรศัพท์ของฉัน โอ้ย มันคืออะไรดีนะฉันไม่ได้เอาโทรศัพท์มานะเอ้ยบ้านี่ โชคร้ายสิที่ฉันไม่ได้เอาโทรศัพท์มานะฉันจะแจ้งตำรวจว่าใครฆ่าในอยู่ในน้ำน่ะโอ้ยฉันรู้สึกกลัวแล้วสิ ฉันกลัวแล้วสิว่า รู้สึกกลัวแล้วสิโอ้ยมันกลัวแล้วมันกลัว ว้าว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 สวัสดีนะมาทำอะไรเนี่ยฉันอยากเล่นน้ำอยู่พอดีเลยโอ้ว้าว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  เฮ้ยฉันก็ได้ข่าวว่ามีคนตายอยู่แถวๆนี้นะฉันบอกว่ามีคนตายอยู่แถวๆนี้ มันมีปีศาจแถวนี้ด้วยเพื่อน ฉันมาตรงนี้ได้ยังไงฉันลืมแล้วแต่ฉันขอเล่นน้ำแป๊บนึงนะฉันสนุกมากเลย ว้ามันสนุกมากสนุก เสียงอะไรเสียงอะไรนะเสียงอะไรนะว้าวแล้วมันตัวอะไรตัวอะไรอ่ะว้าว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 อย่าจับฉันอย่าจับฉันอย่า เอ้ยมันไม่ใช่มันคืออะไร เมื่อกี้มันคืออะไรคืออะไรเฮ้ยมันคนตายด้ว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 ยฉันต้องรีบขึ้นไปแล้วฉันรีบไปแล้วเออฉันกลัวมากฉันกลัวมากเลยว้าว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 ฉันกลัวมากๆเลยฉันกลัวมากๆฉันต้องเหยียบบนหัววะ มันอะไรอ่ะ ว้าวดีพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าช่วยฉันมายูฮูฉันได้ไปอยากสู่สุคติเอ้ยไม่ใช่สิฉันได้ออกไปจากที่นี่อย่างสระน้ำสระน้ำนรกแล้วสินะ เฮ้ยนี่ผ่านมาครึ่งทางและฉันได้แค่นี้เองว้าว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 ลมพัดแรงจัง ว้าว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 ถ้าไม่เคยเห็นลมพัดแรงขนาดสายน้ำขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เอ้ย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 มันเกิดอะไรขึ้นนี่ ตอนนี้ฉันก็หิวแล้วสิฉันต้องเอาอะไรมากินแล้วล่ะแต่ฉันก็ไม่มีอะไรด้วยเนี่ย เว้ยฉันขอหันไปด้านหลังวะตัวอะไรน่ะ ฉันจะกินแกฉันจะกินแกแกมัน แกมัน ไว้นะเนี่ยมันดราก้อนนี่ไม่ใช่เป็นงูทะเลใช่ไหมด่ะเออฉันต้องรีบพายแล้วรีบพายแล้วรีบพายต้องรีบพายแล้วไปสิ เราจะจับแกกินในมือนี่ฉันไม่ได้กินข้าวมานานเหมือนนายเหมือนกันฉันจะกินนาย ฉันจะกินแกฉันจะกินแก ฉันจับได้ครึ่งหนึ่งแล้วว่ารีบไปสิรีบไปว่าจะตกฉันจะตกฉันต้อง จะตกค่อยได้ว่าจะกินแกฉันจะกินแก โอ้ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะนายเป็นใครอ่ะ อ๋อผมคือหมอเองครับ แล้วที่ผมอยู่ที่ไหนเหรอคุณหมอผมอยู่ที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะ โรงพยาบาลเหรอ ถูกต้องคุณอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้คุณหมอกำลังรักษาคุณอยู่ ไม่จริงฉันยังไม่ตายตื่นสิตื่นตื่นตื่นสิตื่นฉันต้องตื่นให้ได้ตื่นสิตื่น หมอชักจะรำคาญและ พวกเอาแต่งองแงเดี๋ยวหมอจะยิงให้เนียมเลย เว้ย ผมตาย ฮ่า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 